บิ๊กสระแก้วครับ
ครับ
อยากจะได้แบบว่า เขาจัดโปรโมชั่นแบบว่าลดครึ่งราคา 50% อย่างเงี้ย
ขึ้นราคา
มีไหมรถเก๋งอ่ะแนะนำไหมแบบลดราคาที 50% เลย
มีที่ไหน
<laughs> มีไหม
บอกกูด้วย กูจะไปซื้อมาขายบ้าง เอาใกล้ๆเคียงได้ไหม
<laughs>
ผมว่าก็มิม50ไปแหละ
มีไหม
แต่ว่าคุณภาพดี
มีรุ่นไหนพี่
แล้วรู้ป่ะซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหน
มึงไม่น่าถาม ก็ซื้อบิ๊กสระแก้วสิครับ
<laughs> มันลดอะไรลดจริงๆลด 50% ได้เอาอยากจะรู้เหมือนกัน
อ่ะมาสด้าเป็นแบรนด์รองที่คนมองว่าเฮ้ยมันรถมันไม่โอเครถมันไม่ดีแต่ผมขายได้เรื่อยๆนะ
เก๋งมาสด้า2เลยนะ
คือ ราคาข้อดีคือราคามันถูกกว่าป้ายแดงเยอะหล่นทีเกือบครึ่ง
พี่ขายอะไรที่ว่าหล่นจากป้ายแดงครึ่งอันนี้ป้ายแดงแค่600,000ไปปลายถึง700,000เอง
อันนี้ก็ประมาณ300,000 กว่า 400,000 ไม่เกิน
โอ้ครึ่งหนึ่งเลย
แถวๆเนี้ยแถวๆนี้แหละ
โอ้เหลือ
เนี่ย 300,000 กว่า
ราคาหายจากป้ายแดงไปครึ่งหนึ่งเลย
ตีไว้ประมาณครึ่งๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเอามาเทียบเอาเฮ้ยไม่ครึ่งนี่มันหายไป
ครึ่ง
2% เดี๋ยวกูชิบหายกูแค่คร่าวๆ
<laughs> คร่าวๆนะ
เอาคันไหนก่อนเอาทีละคัน
เอาเลือกคันไหนก่อน
คันนี้ก็ได้อ่ะ
สีบอลก็ได้มา
แต่บอลอันนี้มันจะออกดูฟ้านิดๆนะหรือว่าแสงวะ
ไหนวันนี้
อันนี้เป็นล้อดำแล้วล้อลมดำ
<laughs> รถพวกนี้รถแค่ปี2ปี
แล้วมึงก็จอดกันท่ายากด้วยอีกเอียงที่กูเต็นท์ตั้งเยอะมึงไม่จอดมึงมาจอดเอียงเอียง
<laughs>
เอา
ลูกค้าจะได้ถามไงว่า
อ๋อจอดให้มันสะดุดตาหน่อย อันนี้คือข้ออ้างหรือข้อแก้ตัว มาดูข้างในก่อนอันนี้ครับมี
ไม่ใช่ว่าไม่ได้เตรียมไว้นะ
multifunction นะครับเป็นจอก็เป็นจอ display สวยแล้วประมาณ5นิ้วนะแล้วก็เป็นเบาะหนัง ผมว่านี่น่าจะตัวท็อปไม่ก็รองท็อป คือบอกตรงอันไหนไม่รู้คือไม่รู้เว้ยเพราะว่าบางที option มาเยอะมากหลังมารถเก๋ง ท็อปไม่ท็อปแต่ว่าถ้าเกิดเบาะหนังอะตีไว้เลยว่ารองท็อปไม่ก็ท็อป
ใครจะไปซื้อป้ายแดงอ่ะลองแวะมาดูก่อนเพราะว่ามือสองอ่ะเขาเรียกว่าถูกกว่าป้ายแดง 50%
คือมาแวะเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ออกเพราะว่าโดนผมแน่ เดี๋ยวผมเปิดหลังก่อน
<laughs> ถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงประมาณ 50% ก็ลองเปรียบเทียบกันดูค่ะ ปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาครอบครัวได้เลย
ปรึกษามาให้พร้อมนะ ไม่ใช่มาถึงปุ๊บเดี๋ยวขอไปปรึกษาพ่อก่อนแม่ก่อน
<laughs> มีเงินสดไปซื้อป้ายแดงได้แค่คันเดียว มาหาบิ๊กสระแก้วได้กี่คัน
สองคัน
<laughs> ได้2คันเลย
หรือใครชอบซิ่งๆหน่อยก็คันนี้อันนี้เป็นสีขาวนี่น่าจะปี19นะเป็น Skyactiv Technology นะมีท่อ2อันแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันอันนี้
มีแบบล้นแล้วก็แบบแต่ง
เซนเซอร์มีครบ ถ้าเกิดแบบนี้ก็ต้องขับระวังหน่อยเพราะมันเตี้ยอยู่นะ ดูไหนก่อน
ระวังสเกิร์ตหน่อยคันนี้ชุดแต่งรอบคัน
นะ แต่สิ่งที่ผมชอบพวกมาด้าคือคุณเห็นตรงกลางไหมที่เป็นกลมๆที่หมุนๆนะตรงนั้นน่ะ คือมันสามารถ control หน้าจอ display ได้เลย เวลาเราขับรถใช่ไหมก็ขับไปหน้าจอแล้วก็ใช้แค่สายตาเอียงๆมองแล้วก็ใช้มือปรับเอา มันจะดีมาก ภายในหรูหรา แต่หมาไม่เห่า
ออปชั่นได้พวก multifunction พวกเบรก ABS อะไรครบนะ
มีครบมีครบ
โตโยต้านี่เบรก ABS ยังไม่ได้เลยนะ
น่านี่ อันนี้ห้องเครื่องนะฮะห้องเครื่อง นี่ ใสๆกิ๊กกิ๊กเดิมๆน็อตไม่ขยับ ABS มีพร้อม ประหยัดนะมาด้าเนี่ยขับดีด้วยเพราะว่าที่เท่าที่ผมขับแบบพวก Vios หรือ Mazda เนี่ยผมชอบขับ Mazda มากกว่าเพราะว่ามันแน่นกว่าแล้วก็เวลาขับความเร็วเนี่ย คือรถมันนิ่งกว่านะอันนี้ก็น็อตเดิมไม่ขยับนะ
ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินหรือดีเซลครับ
น่าจะเบนซินนะ
เบนซินทั้งสองอันเลย
วันหลังมึงจะถามอะไรมึงถามด้วยว่ากูรู้หรือเปล่า
<laughs> ไม่ก็เห็นบางทีเอาดีเซลมาขายบ้างอะไรบ้างไง
แต่นี้เมื่อกี้น่าจะเบนซิน
เบนซินทั้งสองคันเลย
มึงก็ไม่เคยเตรียมกูหรอกถามแหมอยากจะถามคิดอยากจะคิดถามแล้วก็ถามแหม
เอา
เอา สองคันนี้ผ่อน 6,000
6,000 ทั้งคู่ฟรีดาว
6,000 ทั้งคู่ฟรีดาวน์นะใครสนใจก็มาลดราคาจากป้ายแดงประมาณครึ่งนึงอะ
50%
โดยประมาณ
โดยประมาณคร่าวๆ
มึงบอก 50เป๊ะเดี๋ยวเกิดไม่50เป๊ะมึงโดนฟ้องนะ
<laughs>
โอเคครับใครสนใจรถเก๋งเล็กนะซีดานนะครับที่ว่าขับแล้วได้มาตรฐานขับแล้วขับดีต้องมาสด้านะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้นะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์และเป็นเจ้าของปั๊มเฮียพลสั่งลุยซ้อน้องจะเต็มมั่งมีสีสุขครับสวัสดีครับ